แม่จ๋า
อืม
อยากแม่
จ้า
เอวทำไมแม่ถึงรักหนู
ทำไมแม่ถึงรักหนู ถ้าหนูน่ารักขนาดนี้ไม่รักอดใจไหวหรอ
ไม่อยากอดได้ไหมก็อยากตัวเองได้สิ
แม่ชอบนะคะที่เอเธอร์พยายาม ที่เอเธอร์ทำงานจนสำเร็จ
ต่อไทยต่อบีบี
อะไรนะคะแล้วพี่พีกับพี่โปลีไปไหนนะ
ต่อไทย ป้าเสร็จแล้ว
เอ้าแล้วทำไมพี่พีกับพี่โปลีถึงพับผ้าเสร็จไวอะลูก แล้วตอนพี่พีกับพี่โปลีทำหนูทำอะไรอยู่อะคะ
หนูพับผ้าอยู่
อ้าวแล้วหนูยังพับไม่เสร็จเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วหนูเป็นหน่วยไหนเหรอลูกหนูถึงพับยังไม่เสร็จ
หนูตอนหนูเป็นหน่วยพระเตใน
หน่วยพับกางเกงใน
ใช่
แล้วพี่พีกับพี่โปลีล่ะลูกพับอะไร
พระเชื่อ
พับเสื้อ อื
อะไร
ม
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
เอง
อ้าวแล้วไม่ต้องพับร่วมกันเหรอลูกต้องไม่ต้องช่วยกันให้เสร็จเหรอ
ต่อไม่ต้องบอกมาเป็นหน่วยหนู
อ๋อมันเป็นหน่วยหนู
ได้
พี่เขาทำเสร็จของเขาแล้ว
ได้
อ๋ออันนี้ก็คือหน่วยเธอ
ได้
อืมแล้วเธอทำคนเดียวได้ไหมคะ
ได้สิ
อืม
แม่น่ารอหนูอยู่
จ้ะแม่รอจนกว่าหนูจะเสร็จเลยนะ
หนูอยากให้แม่ใส่อยู่หนู
ถ่ายอยู่ค่ะ
ค่ะใส่ไปบอกอะไรนะ
จ้า
แต่หนูจะบอกว่าให้แม่ดูนะ
จ้า
หนูบอกว่าแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะอยากแม่
จ้าแม่ชอบนะคะที่เอเธอร์มีความรับผิดชอบ
ค่ะ แม่จ๋าหนูกัน
ค่ะแม่ก็รักหนูลูก
แล้วทำไมแม่ถึงอยากหนู
แล้วหนูเป็นลูกแม่ไงคะ
ทำไมอยากหนู
ขอบคุณนะคะที่เกิดมาเป็นลูกแม่
ค่ะ ไอ้หนูพาไปไฟวอลเลยเนี่ย
พับเป็นอะไรนะ
พาไปไฟวอลเลย
พับเป็นอะไรนะลูก
ที
ไฟเวอร์เลย
ซาฟารีเวิร์เป็นยังไงอะลูกซาฟาเป็นซาฟารีเวิร์
นี่ไงผือบ้าแบบนี้
อืม
หนูพับเหมือนเสื้อบีเลย
เหมือนอะไรนะลูก
เหมือนเสื้อบีเลย
ฝากระโปรงเปลี่ยนแล้ว
เหมือนอะไรนะ
เหมือนเสื้อบี
เหมือนเครื่องบิน
อ๋อเหมือนเครื่องบิน
ใช่ แม่ตาเรียกแม่นะ
จ้า
เอ๊ะทำไมแม่จะอยากหนู หนูบอกว่าเข้ามานะ
จ้ะ
เอ๊ะหนูจะตอบตัวอันนี้
ต่อตูด ต่อเป็นตัวอะไรอะคะ แต่เธอนั่งดีๆค่ะลูก
หน้าดีดี อีกจะเป็นไหน
จ้า
อีกจะเป็นไหน
ไปเราจะเริ่มไปทำงานกันลูก
ทำไม
ไปโรงงานไงคะ
ทำไง
ค่ะ
ทำไงลงไงเหรอ
ค่ะ
ฝากล้องเปลี่ยนแล้วขาวแล้ว
เราให้เธอพับผ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกัน
แล้วเอาดำเก็บไว้
เดี๋ยวไปไหนอ่ะ
ไปโรงงานไงคะ
ไปยังไงเดี๋ยวจะไปไหนอ่ะ
ไปเล่นอะไรนะ เล่นอะไรนะในน้ำเล่นอะไรนะ
ไม่พี่เสร็จแล้ว แต่ไม่เหลือ
ในไหนจะจี
ใช่
เดี๋ยวไปน้ำบอลไหนอ่ะ
น้ำบ่อโศก
น้ำ
โยกไปก็โยกมา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมา
แม่งูเอ๋ย
แม่หนู
กินน้ำบ่อไหน
แม่
ไอเธอมีความสุขไหมคะ
มี
มีความสุขทุกวันนะเปล่า
ไปทุกวัน
แล้วถ้าเกิดวันไหนไม่มีความสุขไอเธอทำไงอะคะ
ก็บอกแม่
บอกแม่แล้วแม่ช่วยหนูได้เหรอ
ได้ แม่เต้นหนูได้หนูจะตอบแม่ไง
อ๋อกอดแม่เพิ่มความสุขเหรอ
ได้
อ๋อ กอดแม่แล้วมีพลังเลยเหรอ
ใช่
โอ้แล้วเรากอดกันทุกวันไหมคะ
ตอบแต่ทุกวัน
กอดกันทุกวัน
ทุกวันทุกวันเลย
กอดเบื่อไหม
ไม่
กอดกันทุกวันเบื่อไหม
ไม่
ไม่
แม่หนูอยากให้แม่ตอบใครหนูจะหยอกยายเลยอ่ะ
ทำอะไรนะคะ
หนูอยากให้แม่ใครหนูจะหยอกยายเลยอ่ะ
อยากให้แม่ถ่ายหนูตลอดเวลาเลย
ใช่
โอ้โห เมมโทรศัพท์มันจะเต็มไหมเนี่ย ไหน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  ไหนไหนไหนทาลิปก่อนอ่ะอยู่เฉยอยู่เฉยก่อนอ่ะทาลิปปื้ออ่ะปากก่อนสิ อ่ะทาลิปจืดข้างบนมั่งอืดทำไงต่อ เปาะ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 เป็นไงมั่ง
สีแดง
สีแดงอะไรเป็นสีแดงลูก
ปาก
ปากเพราะอะไรถึงเป็นสีแดงลูก
แม่หนูถูมือ
ถูมือเพราะอะไรปากถึงเป็นสีแดงอะลูก
ตั้งใจมัน
หนูทาลิปมาอ่ะทาลิปทาลิปเออเปาะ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  ชอบเหรอคะ
แบบนี้สีแดง
อื
ทำไมจะเต้นเอ็มบีเยอะแบบนี้อ่ะ
มหนูชอบเหรอคะลูก
เยอะหนูชอบเต้นในเยอะแบบนี้
อ๋อชอบกางเกงในรถแบบนี้
ใช่
รถอะไร
เยอะหรือเปล่า
รถกระบะ
คิดพี่คิดว่าอะไรไหมเกงใน